สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เราจะได้ นำเอาเรื่องราว บทอ่านจากจดหมายถึงชาว มักเนเซียโดยนักบุญอิกญาซิโอแห่งอันทิโอกสังฆราชและมรณสักขีนะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านนะครับก็ อันนี้ก็เราก็คุ้นเคยนะครับในธรรมชาติในความเชื่อเราก็บอกว่าพระเยซูเจ้าก็เป็นศูนย์กลางของชีวิตของเราที่จะรวบรวมเราเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรต่างๆด้วยนะครับท่านเขียนไว้บอกว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ได้เขียนข้อความนี้เพื่อพวกท่านเพราะข้าพเจ้าทราบว่าไม่มีใครในพวกท่านที่เอาใจออกห่างเช่นนี้ แต่เพราะแม้ข้าพเจ้าจะเป็นคนต่ำต้อยกว่าท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าก็ปรารถนาให้ท่านทุกคนระวังตัวอย่าตกหลุมพรางแห่งคำสอนเท็จเทียม ท่านจงเชื่อมั่นในความจริง ของการบังเกิด ของพระเยซูเจ้า พระทรมานและการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์สมัยที่ปอนทิอัสปิลาตเป็นข้าหลวง พฤติการทั้งหมดนี้ได้อุบัติขึ้นจริงและได้สำเร็จ ไปอย่างแน่นอนทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า องค์ความหวังของเราในพวกท่าน ขออย่าให้ใครแม้แต่คนเดียวหันหลังให้พระองค์ ขอให้พวกท่านเป็นความยินดีของข้าพเจ้าในทุกสิ่ง หากข้าพเจ้าสมจะได้รับ เพราะแม้ข้าพเจ้าถูกจำจองอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่สมจะเปรียบกับผู้ใดที่ ผู้ใดในพวกท่านที่เป็นอิสระ ข้าพเจ้าทราบว่า <coughs> พวกท่านไม่หยิ่งจองหองเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในพวกท่าน และข้าพเจ้าทราบว่าเมื่อข้าพเจ้าชมพวกท่านพวกท่านก็หน้าแดง ตามที่พระคัมภีร์ว่าผู้ชอบธรรมเป็นผู้กล่าวโทษตนเอง ฉะนั้นจงใฝ่ใจยึดมั่นในคำสอนของพระเยซูเจ้าและอัครสาวกของพระองค์เพื่อท่านจะเจริญขึ้นในทุกกิจการของท่าน ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตในความเชื่อความรักในองค์พระบุตรพระบิดาและพระจิต แต่เริ่มต้นจนสุดปลาย ด้วยกันกับพระสังฆราชผู้น่าเคารพของพวกท่าน <coughs> และบรรดาพระสงฆ์สังฆานุกรผู้เป็นคนของพระเจ้า จงเชื่อฟัง <coughs> พระสังฆราชและเชื่อฟังกันและกันดังที่พระเยซูคริสต์เจ้า ในสภาพมนุษย์ทรงเชื่อฟังพระบิดา และบรรดาพระสาวกเชื่อฟังพระคริสต์เจ้า พระบิดาและพระจิต เพื่อจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตข้าพเจ้าได้แนะนำท่านทั้งหลายเพียงสั้นๆเพราะข้าพเจ้า ทราบว่าพวกท่านเปี่ยมด้วยพระเจ้า ขอให้พวกท่านระลึกถึงข้าพเจ้าในคำภาวนาเพื่อข้าพเจ้าจะได้บรรลุถึงพระเป็นเจ้า และโปรดระลึกถึงพระศาสนจักรในซีเรียซึ่งข้าพเจ้าไม่สมจะเป็นสมาชิกของพระศาสนจักรนั้น ข้าพเจ้าต้องการคำภาวนาและความรักของพวกท่าน ซึ่ง รวมกันอยู่ในพระเป็นเจ้าฉะนั้น จงระลึกถึงพระศาสนจักรในซีเรียให้มีกำลังเข้มแข็งขึ้นอาศัยคำภาวนาของพวกท่าน ผู้แทนของชาวเอเฟซัสขอแสดงความเคารพมายัง ท่านจากสเมอร์นา ที่ซึ่งข้าพเจ้ากำลังเขียนถึงพวกท่าน พวกเขาได้พากันมาที่นี่เช่นเดียวกับพวกท่านเพื่อถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้า พวกเขาได้ปลอบโยนข้าพเจ้าทุกทาง ท่านโปลีกาพระสังฆราชของพวกเขา ก็ได้ทำเช่นเดียวกันพระศาสนจักรอื่นๆก็แสดงความถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้า และ เคารพพวกท่าน เพื่อถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์เจ้าเช่นกัน ลาก่อนและขอให้ท่านสนิทสนมในพระเป็นเจ้า มีจิตตลม ที่มิอาจแยกได้คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับพี่น้อง นักบุญอิกญาซิโอแห่งอันทิโอก ท่านก็เขียนจดหมายนะเขียนจดหมายถึงชาวมักเนเซียอันนี้สรุปในจดหมายนี้เราก็จะเห็นว่าท่านชมอันนี้เป็นจดหมายชมชาวมักเนเซียที่มีความซื่อสัตย์พระเป็นเจ้า ที่ดำเนินชีวิตอย่างดีที่ใช้ชีวิตอย่าง เป็นที่ประจักษ์แจ้งแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่กันและกัน ในเวลาเดียวกันสิ่งที่ท่านก็ทำอย่างหนึ่งก็คือท่านก็ขอ พวกเขาเนี่ย ที่ชาว มักเนเซียเนี่ยได้ได้ภาวนาขอพระเป็นเจ้าเพื่อพวกเขาด้วยและที่บอกแต่แรกว่า ในในความเชื่อใน สิ่งที่ นักบุญอิกญาซิโอได้บอกนั่นก็คือบอกพระเยซูคริสต์เจ้า สถิตอยู่ในพวกท่าน ท่านรู้ว่าพระเยซูเจ้าอยู่ในพวกท่านเพราะว่าพวกท่านได้ปฏิบัติตนตามคำสอนของพระองค์ได้รักกันก็ได้ช่วยเหลือกันได้ดูแลกันและต้องการจะบอกว่าองค์พระเยซูเจ้านี่แหละ เป็นศูนย์กลาง เป็นเหมือนแม่เหล็กนี่เคยพูดแล้วเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเอาเหล็กทั้งหลายมารวมหล่อหล่อหลวมรวมกันไว้ในพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราซึ่งเป็นคริสตชนเราซึ่ง มีชีวิตและมีความเชื่อในพระเป็นเจ้าก็เช่นเดียวกัน ความเป็นหนึ่งเดียวกันของเรา มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความรักประการแรก รักพระเป็นเจ้าแล้วก็สำคัญก็คือรักพระเยซูเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูคือมีมีพระเยซูอยู่ในชีวิตของเรา ถ้าเราทุกคนเนี่ย มีชีวิตของพระเยซูอยู่ในของในในพวกเราจริงๆแล้วเนี่ยนะ แน่นอนก็อาจจะไม่เท่ากันคือมากบ้างน้อยบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็จะเจริญชีวิต แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันได้ ใช่ไหมจะเจริญชีวิตและพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติตนและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกันและกันได้มันขอพระเยซูเจ้าประทับอยู่กับพี่น้องทุกคนและก็ในวันนี้เราก็จะออกไปทำหน้าที่ของเราในการเป็นประจักษ์พยานในการเป็น ผู้ที่จะทำให้ผู้อื่นนั้น ได้รู้จักองค์พระเยซูเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวกันและกันในที่สุดนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด